ค่ะสำหรับคลิปที่สองนะคะ ก็จะพาเพื่อนนะคะมาต่อช่วงแขนนะคะเนี่ยค่ะคนถักก็ได้แขนเป็นหนึ่งข้างอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อตรงด้านนี้กัน คือจะบอก เอ่อการที่เราถักต่อดอกนะคะ อย่างที่บอกว่าให้เราถักตรงนี้ ตรงช่วงอกของเราตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาแยกตรงแขนลำตัวตรงนี้นะคะ จะได้ง่าย นี่ก็คือ เออก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ แต่ว่าของคนถักพอได้ตรงช่วงตัวตรงเนี้ย ยัง ยังที่จะไม่ถักความยาวตรงนี้นะคะ เราจะมาทำการ เอ่อ ถักช่วงแขนให้ได้ช่วงแขนทั้งสองฝั่งก่อน ก็จะมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเลยค่ะว่า เอ่อ ตรงจะ จะแบ่งตรงแขนตรงอะไรช่วงตรงเนี้ย การต่อ ต่อดอกจะ จะยากนิดนึงอะไรเงี้ย ที่จริงมันไม่ได้ยากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลย แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ นี่อาจจะเห็นไม่หมดเนาะ ของคนถักก็ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน้าหกหลังหกนะคะ ต่อไปนะคะจะถักตรงช่วง ให้ได้วงแขน วงแขนตรงนี้นะคะ แล้วแต่ใครจะถัก ทั้งหมด กี่ดอกก็แล้วแต่ชอบนะคะ แขนกว้างแขนอะไรก็แล้วแต่ แต่ของคนถักจะใช้ทั้งหมด ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอพลิกงานมาตรงนี้นะคะ อันนี้แขนฝั่งด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ขึ้นมาตรงช่วง ช่วงคอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้ ก็จะเริ่มถักตั้งแต่ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงกลีบตรงนี้ มาที่ตรงนี้ แค่สองจุดแค่นี้เอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มที่ ที่จริงมันเริ่มที่ตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ ลงไปตรงที่ หลักแรก ดึงไหมเข้ามาล็อกไหมหนึ่งครั้ง แล้วก็ X หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ จากนั้นก็ X เข้ามาในช่องตรงกลางหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ไปตรงที่เราจะต่อเลยนะคะ ของคนถักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็จะถักจากตรงนี้มาตรงนี้เนาะ จุดที่หนึ่งเลยค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ X แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาตรง X ตรงในช่องตรงกลาง จากนั้นก็ไปห้าหลักเลยค่ะ X ไปทั้งหมดห้าหลัก หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หลักที่ห้า จากนั้นก็มาฝั่งด้านนี้ค่ะ x ไปห้าหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หลักที่ห้า แล้วก็ x ในช่องหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง มาตรงจุดที่สองเลยค่ะ จุดที่สองนะคะ ถัก x ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาตรงดอกนี้เลยนะคะ x ลงในช่องตรงกลาง แล้วก็ไปตามหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ตรงนี้คือตรงที่เราต่อดอกเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ สองจุด จากนั้นก็ถักวนมาจนจบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็ถักตรงนี้นะคะ วนรอบมาจนจบแถวแล้วก็เก็บไหมตัดไหมได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนนะคะถักวนขึ้นมาก็คือถักตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง ตรงนี้ให้ได้ความยาวของเรานะคะ ให้ได้ความยาวเหมือน เหมือนที่เราถักแบบนี้ค่ะ ที่คนถักจะใช้ทั้งหมด ห้าดอกนะคะ ห้าดอกตรงนี้นะคะ ใครจะใช้ทั้งหมดกี่ดอก กี่ลายก็ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้เราก็นับเป็นดอกที่หนึ่งนะคะ ก็ให้ถักวนมานะคะ เดี๋ยวดอกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันค่ะ ค่ะนี้ก็ถักได้ทั้งหมดนะคะ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ดอกสุดท้ายตรงนี้นะคะ พอถึงดอกสุดท้าย คนถักก็ถัก หนึ่งจุดสองจุด แล้วก็มาหนึ่งมุม แล้วมุมนี้นะคะ จะเป็นมุมที่เราเชื่อมต่อ จากนั้นก็พับอ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ตรงที่เราจะเชื่อมต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อ เดี๋ยวพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ คือตรงนี้ แล้วเราจะมาเชื่อมต่อตรงจุดนี้ นี่คือตรงจุดตรงนี้ กับจุดตรงนี้นะคะหลังจากที่เราถักตรงนี้เสร็จ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ คือตรงที่เราจะเชื่อม จุดตรงนี้ที่เข้ามารวมกัน แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามมาตรงฝั่งนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถัก X ไปห้าหลัก แล้วก็มาลายตรงนี้ต่ออีกห้าหลักค่ะ แล้วก็ X ในช่องหนึ่งครั้งโซ่หนึ่ง เชื่อมต่อตรงจุดที่สองเลยนะคะ ถัก X โซ่หนึ่ง แล้วก็ มา X ในช่อง จากนั้นเราก็ถักไปจนจบแถวเลยค่ะ ถัก X ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ X ลงในช่องตรงนี้ โซ่หนึ่ง สอง สาม X ลงในช่อง แล้วก็ ถักห้าหลักจนจบแถว เชื่อมต่อ แล้วก็ตัดไหมเรียบร้อย นี่ค่ะ เราก็จะได้ตรงส่วนของวงวงแขนนะคะ นี่ค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ จะถัก ส่วนไหนก่อนก็ได้ก็แล้วแต่เนาะแต่ของคนถักนะคะจะจะถักแบ่งตรงช่วงแขนให้ได้ก่อนแบบนี้นะคะที่เหลือมันจะค่อนข้างที่จะถักไปได้ง่าย นะคะ จากนั้นนะคะตรงแขนตรงนี้ เราสามารถที่จะถัก ได้ตามความยาวที่เราต้องการ เมื่อกี้นะคะถ้าฝั่งด้านโน้นเราก็ถักแถวนี้ไปเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ถักขยายวนลงไป แล้วแต่เราชอบความยาวนะคะคนถักก็เอาความยาวมาแค่นี้ค่ะถักเพิ่มมาอีกหนึ่ง สอง สาม สามแถวแค่นี้นะคะ ที่จริงแล้วตรงแขนก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็สามารถถักวนไปได้ ถักความยาวไปได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ถ้าเริ่มดอกแรกมันก็จะอยู่ที่ที่จริงเราเริ่มที่จุดไหนก่อนก็ได้เนาะ ถ้าดอกแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สามจุด ถ้าดอกที่สอง สอง สาม สี่มันก็จะทั้งหมดสี่จุด ส่วนดอกสุดท้ายก็น่าจะประมาณสักห้าจุดนะคะ ก็ถักไปตามลายของเขาได้เลย ค่ะ ช่วงแขน อันนี้ก็ถักความยาวได้ตามต้องการเลยนะคะ ค่ะนี่ก็ถัก แถวที่สองตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ถักไปตามลายของเขาได้เลยค่ะ ส่วนตรง ที่เป็นตรงเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ มันจะเชื่อมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จุด นี่ค่ะ ก็ถักไปตามลายของเขา นี่ก็ได้ แถวตรงนี้นะคะ ที่เหลือก็ถัก ตามความยาวที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะพามาดูตรง ถักตรงช่วง ลำตัวขึ้นไปนะคะ ลำตัวขึ้นไปตรงช่วงคอเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถักไปได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ตรงช่วงแขน ค่ะหลังจากที่ถัก ตรงช่วงแขนนั้นนะคะ สองฝั่งเสร็จเรียบร้อย เนี่ยค่ะ นี่แขนฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแขนของฝั่งนี้นะคะ อันนี้อาจจะเห็นไม่หมดเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คนถักก็จะ มาถักตรงช่วง อกขึ้นไปที่ที่คอนะคะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะ โดยการที่เราจะถักนะคะ แล้วก็มีตัวอันนึงนะคะสำหรับใครที่กลัวจะจำจุดไม่ได้ก็หาตัว marker หรือด้ายที่เป็นสีสีนะคะ มาผูกตั้งแต่มา mark ตั้งแต่จุดแรกยันมาจนจุดสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าเราต่อเติมเอ่อเราเชื่อมต่อตรงไหนนะคะ เอ่อเราจะเชื่อมต่อตรงนี้จุดแรกนี่ค่ะ จากหนึ่ง สอง สามดอกที่หนึ่ง สอง สามมาอย่างนี้นะคะเราจะเชื่อมต่อตรงจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามแล้วก็จุดที่สี่ทั้งหมดสี่จุดนะคะเดี๋ยวจะกลับกลับมาด้านนี้ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะว่าเชื่อมต่อตรงไหนจะค่อนข้าง ง่ายมากๆส่วนใครที่มือโปรอยู่แล้วเนาะที่เก่งเรื่องต่อดอกอยู่แล้วก็จะเป็นงานที่ถนัดเลยก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเริ่มจากตรงนี้แล้วค่ะดอกที่หนึ่ง สอง สามจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือเอา marker มา mark ไว้ก็ได้นะคะ สำหรับของคนถักนะคะก็จำจุดได้ก็ไม่จำเป็นต้อง mark นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักกันเลยค่ะ หลังจากที่เราถักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปในช่อง x หนึ่งครั้งโซ่หนึ่งเหมือนปกติเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเลยค่ะคนถักก็จะเริ่มเลยนะคะตรงนี้ ถักเหมือนเดิมค่ะด้านหลังประกบกัน แล้วก็เชื่อมต่อโซ่หนึ่ง แล้วก็มาฝั่งนี้เหมือนเดิมนะคะเชื่อมต่อเหมือนเดิม แล้วก็ไปตามหลักค่ะ ทั้งหมดห้าหลัก แล้วก็ฝั่งด้านนี้ค่ะก็ลงไปห้าหลัก x นะคะ แล้วก็ลงในช่องตรงนี้ โซ่หนึ่ง ไปจุดที่สองค่ะ ตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเชื่อมด้านนี้ แล้วก็ถัก X ไปห้าหลัก สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็มาตรงฝั่งนี้ค่ะ ห้าหลักค่ะ ห้าหลัก แล้วก็ลงในช่องอีกหนึ่ง โซ่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นจุดที่สามนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็มาที่ดอกนี้ เหมือนเดิมนะคะ ที่จริงดอกสีเข้มๆ ถ้าเป็นตัวเชื่อมก็ดูเป็นสีแบบโทนขาวๆก็ได้เนาะ อย่างสี อย่างสีเนี้ยค่ะ อันนี้คน คนถักก็พอดีสีขาวมันไม่พอนะคะ ก็เลยกลัวไม่พอก็เลยใช้เป็นสีเบจเนื้อทองนะคะ นี่จุดสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ ที่ถักนะคะ เพื่อที่ให้ทุกคนจะได้ถักวนไป เพราะว่ามันก็ไม่ได้ถักยุ่งยากอะไรเนาะ มันก็ลายเดิมๆนะคะ อ่า ตรงนี้คือตรงที่คนถักถักเมื่อกี้ นี่ตรงจุดนี้เลยค่ะ นี่จุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จากนั้นนะคะก็สามารถถักวนมาจนจบแถว ที่เหลือก็สามารถถักวนไปได้นะคะ ไม่ได้ถักให้ดูแล้วเนาะ ของแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ถักวนมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดฝั่งนี้ได้เลยค่ะค่ะ นี่คนถักก็ถัก อ่า ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวนี้ทั้งหมด แล้วก็ถักข้างหลังด้วย จะถักไปเป็น อ่า เป็นคู่พร้อมกันไปเลยนะคะ เอ่อ ก็ได้ตรงนี้เสร็จต่อไปนะคะ ต่อไปจะมาตรงช่วงแขนตรงนี้ คนถักจะถัก อ่า นี่ค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาอ้อมไปด้านหลัง ตรงนี้จะใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ดอกนะคะ วิธีการถักก็เหมือนเดิมนะคะ วิธีการถักก็เหมือนเดิม เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองพลิกขึ้นมาแบบนี้ วิธีการถักก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ก็ให้เราดูจากตรง เออที่จริงก็อย่างนี้ก็ถูกแล้วเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ดูแขนฝั่งนี้ก็ได้ นี่ค่ะ ง่ายมาก ก็แค่เราจำจุดตรงเนี้ย จุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ก็จะหนึ่ง สอง สาม ดอกเนี่ย ก็ถักวนมาเรื่อยๆ ก็เป็นดอกที่หนึ่ง วนมาเป็นดอกที่สอง แล้วก็ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ตรงข้างหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าให้ถักจาก ตรงนี้อ้อมมาด้านหลังทั้งหมด สี่ดอกนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ตรงนี้ก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนถักก็ไม่ได้ถักให้ดูเนาะ เพราะว่ามันก็ถักไม่ยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาถักด้านนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะบอกแค่แนวทางก็พอเนาะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำฝั่งด้านโน้นเสร็จแล้วก็มาฝั่งตรงด้านนี้นะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกัน อันนี้ก็สามารถถักวนไปได้เลยค่ะ